สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ เราจะเรียนกันในตัวเลข3เขียนตัวเลขตามรอยปะนะคะเรามานับพร้อมๆกันก่อน มี1 2 3หน้าต่างมีอยู่3บานก็คือเลข3ใช่ไหมคะเด็กๆก็คัดลงไปเลยค่ะ เรามาทำพร้อมๆกันเลย เลข3นะคะ เด็กๆก็คัดลงไปให้ครบทุกตัวเลยค่ะเมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีด้วยนะคะให้สวยงาม เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ ตัว ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพ เกี่ยวกับการวาดรูปลำไยตามจินตนาการนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะลูกหนูเคยเห็นและเคยกินลำไยใช่ไหมคะ ลำไยนี่นะคะลูก มันจะเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลหนองตองของเรานะคะ เวลา คุณพ่อคุณแม่ของเราใช่ไหมคะก็จะมีสวนลำไยอยู่ที่บ้าน บ้านใครมีสวนลำไยบ้างเอ่ย นั่นแหละค่ะ ลำไยเนี่ยจะเป็นพืชเศรษฐกิจของบ้านเราคุณพ่อคุณแม่เราจะปลูกไว้สำหรับเก็บเกี่ยวแล้วเอาไปขายนะคะก็จะเป็นรายได้ให้กับครอบครัวของเราเนาะ ลำไยเนี่ยลักษณะเป็นยังไงคะลูก เป็นผลใช่ไหมคะ เป็นผล เป็นพวงด้วยอยู่ด้วยกันหลายๆลูกในพวงเดียวใช่ไหมคะแบบนี้นะคะรูปลำไยเนาะ มีสีน้ำตาลเปลือกจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะมีเมล็ดเป็นสีดำอยู่ข้างในเวลาเราแกะทานเนี่ยเราก็จะทานแต่เนื้อนะคะแล้วเราก็จะเอาเมล็ดออก ผลของลำไยนี่มีรสชาติแบบไหนคะ หวานใช่ไหมคะหวานกรอบอร่อยใช่ไหมคะลูกเด็กๆอย่าทานเยอะนะคะถ้าทานเยอะเนี่ยมันทำให้ปากของเราเนี่ยอาจจะเป็นแผลก็ได้ร้อนในเนาะเพราะมันหวาน เมื่อเด็กๆรู้จักลำไยแล้ว เด็กๆก็จะต้องวาดรูปลำไยตามจินตนาการเลยค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างที่คุณครูวาดให้ดูนะคะก็จะเป็นลูกๆเป็นหนึ่งพวง แล้วก็ระบายสีน้ำตาลลงไปด้วยก็ได้นะคะลูกให้สวยงามเลย เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ลองส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ